อากาศร้อนๆแบบนี้ครับมาทำพัดลมไอเย็นกันครับคุณผู้ชมโอ้โหอากาศช่วงนี้ครับมันอบอ้าวมันร้อนเหลือเกินครับพัดลมนี่เปิดไม่มีความเย็นเลยนะครับมีแต่ลมร้อนๆออกมานะครับยิ่งเปิดยิ่งร้อนนะครับแล้วผมก็ได้ไปเห็นคลิปใน TikTok คลิปหนึ่งนะครับเขาทำพัดลมไอเย็นนะครับเป็นไอเย็นจากน้ำแข็งนะครับเขาทำแบบประมาณเนี้ยนะครับไม่รู้ว่ามันจะเย็นได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็อยากจะลองดูเพราะช่วงนี้มันร้อนเหลือเกินนะครับก็เดี๋ยวมาลองทำลองพิสูจน์กันนะครับคลิปนี้ว่าเย็นจริงไหม เดี๋ยวเรามาลองวัดอุณหภูมิครับตอนที่ยังไม่ทำไอเย็นนะครับ เนี่ยอยู่ที่ ประมาณ34องศานะครับไม่รู้เจ้าเครื่องนี้เอามาใช้ผิดประเภทหรือเปล่านะฮะ34องศาครับ ผมนี่ลงทุนซื้อของใหม่เลยนะครับเพื่อมาทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูครับมันเย็นได้จริงไหมครับก็จะมีลังโฟมแล้วก็ท่อน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าครับแล้วก็กรวยนะครับ นี่ครับผมไปซื้อน้ำแข็งมาแล้ว45 บาทครับเกือบเต็มเลย นี่ครับแล้วก็เจาะรูที่กล่องโฟมครับสัก2รูนะครับแล้วก็เอา สายท่อน้ำทิ้งนะครับที่เราต่อกับพัดลมครับ2อันครับมาต่อเข้า2รูเลยครับ เสร็จแล้วครับผม หลักการทำงานนะครับ พัดลมก็จะเป่าลมมาเข้าที่กรวยครับ ลมก็จะวิ่งตามท่อมาครับ มาดันไอเย็นจากลังโฟมครับ ไอเย็นมันก็จะวิ่งตามท่อนี้ไปครับ ไปเข้าที่หลังพัดลม พัดลมก็จะดูดไอเย็นตัวนี้พัดออกไปครับ ทำให้เราเย็นขึ้นหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มา เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเย็นขึ้นไหมครับ บึ้ย <laughs> เหมือนจะเย็นหรือเปล่า แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจเลยครับว่ามันเย็นหรือเปล่า ข้างล่างข้างบน เหมือนข้างบนจะเย็นกว่านิดนึงนะครับ ตรงที่ไอเย็นมันออกครับ จะเย็นกว่านิดเดียวครับ แทบไม่รู้สึกเลยครับคุณผู้ชม ถ้าเย็นแบบนี้ไม่เอาดีกว่าครับ ลมมันก็ออกทางนี้อยู่นะครับ แต่ออกเบาครับ ลองเปิดเกียร์3ดูครับ เหมือนเดิมครับ แทบไม่รู้สึกครับ มาครับ เดี๋ยวลองวัดด้วยตัวเครื่องวัดดูครับ อยู่ที่ 33 ครับ ลงมาองศาหนึ่งครับ โอ้โห แทบไม่รู้สึกเลยนะครับผม ท่อส่งไปข้างหลังพัดลมตรงนี้มันก็มีไอเย็นออกอยู่นะครับ เนี่ย 27 องศาครับ มีไอเย็นออกนะครับ ไม่ได้ผลเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวไปลองทำอีกแบบนึงดีกว่าครับ แบบนี้น่าจะเย็นแน่นอนครับ ลมแรง ไอเย็นออกแน่นอนครับ เสร็จแล้วครับ นี่ต้องแบบนี้เลยครับ ลมเข้าเต็มๆครับ มาดูกันว่าจะเย็นแค่ไหน นี่ครับ ลมออกใหญ่ๆเลยครับ โอ้โห เย็นเลยครับผม ต้องแบบนี้ครับ ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวมาลองวัดอุณหภูมิดูครับ นี่อยู่ประมาณ 26-27 นะครับ 27 องศาเลย นี่ เย็นลงเลยนะครับผม ต้องแบบนี้ครับ เย็นจริงครับ เย็นมากแต่ไม่รู้ว่าน้ำแข็งจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ <laughs> โดนลมเป่าซะขนาดนี้นะครับ แต่เย็นจริง โอ้โห แบบนี้ work ครับ เดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดูนะครับ ว่ามันจะเย็นได้นานสักแค่ไหนนะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำแข็งละลายไปถึงไหนแล้วครับ ผมเห็นว่าเริ่มมีน้ำอยู่ก้นๆแล้วนะครับ มีน้ำอยู่ก้นๆแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวปิดไว้ เดี๋ยวดูกันต่อไปครับ โอ้โห มืดเลยครับ ยังเย็นอยู่เลยนะครับ ดูที่หมากัดแล้ว <laughs> ยังเย็นอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำแข็งไปถึงไหนแล้วครับ ผ่านไป2ชั่วโมงครับตอนนี้ ยังน้ำแข็งยังมีเป็นก้อนๆอยู่เลยครับ แต่ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย น่าจะได้อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ ก็ตีไปเลยครับประมาณอีกครึ่งชั่วโมงก็น่าจะหายเย็นแล้วนะครับ โอเคครับผมก็สรุปเลยนะครับ ถ้าทำแบบนี้ครับ ความเย็นนะครับ เราจะได้นานประมาณ2ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับผม เปิดพัดลมเบอร์3ด้วยนะครับ ค่าน้ำแข็ง 45 บาท <laughs> แอร์คนรวยครับ ไม่ใช่แอร์คนจนนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ ผลก็ตามคลิปเลยครับคุณผู้ชม ใครอยากจะทำก็ลองพิจารณาดูเอานะครับ ชอบก็ทำไม่ชอบก็ไม่ต้องทำครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ